Failure is the process of success และ failure is the success in the process เห็นไหมคะว่าคำว่า process กับคำว่า success กับคำว่า failure เนี่ย มันอยู่ในประโยคเดียวกัน แม้มันจะหมุนกลับไปทางไหน มันก็ยังเป็นกระบวนการเดียวกัน ทั้งความล้มเหลว ทั้งความสำเร็จ ทั้งกระบวนการนะคะ เขาบอกว่าคนที่ขายของเก่งที่สุด คือคนที่ถูกปฏิเสธมากที่สุด แน่นอน เมื่อเราถูกปฏิเสธครั้งแรก เราย่อมมีประสบการณ์ เราถูกปฏิเสธร้อยครั้งพันครั้ง เรายิ่งสะสมความสำเร็จมากขึ้นไปเรื่อยๆ จนมันสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เพราะเราล้มเหลวมามาก Reach to the top of the mountain is not easy การปีนไปบนภูเขาสูงมันไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นทำสิ่งใดก็ตาม มันก็ต้องมีความยากลำบาก แล้วมันก็ต้องมีความล้มเหลว แต่ความล้มเหลวนั้นนะ มันก็คือกระบวนการของความสำเร็จ ถ้าเราไม่เคยล้มเหลวเลย เราก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าเราไม่อยากถูกใครว่า ไม่อยากถูกนินทา ไม่อยากถูกด่า เราก็แค่อยู่เฉยๆ แล้วก็ไม่ต้องมีความฝัน แล้วก็ไม่ต้องทำอะไร ก็ไม่มีใครจะมองเห็นคุณค่าในตัวคุณไง เพราะคุณไม่ทำอะไรสักอย่างให้มันมีคุณค่าเกิดขึ้นมา คุณรู้ไหมคะว่า คนที่ขายพวงมาลัยอยู่สี่แยกไฟแดง เขาก็ถูกปฏิเสธนะ เขาเดินไปขายพวงมาลัยให้รถอยู่ เป็นร้อยคันในหนึ่งวัน คุณคิดว่าเขาจะถูกซื้อกี่คันคะ แน่นอนเขาไม่ได้ขายได้ทุกคันใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าจะลดราคาจาก ยี่สิบ บาทเหลือ สิบ บาท เขาก็อาจจะยังขายไม่ได้ การขายได้หรือขายไม่ได้มันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณลดราคา แต่มันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะเปิดการขายแล้วปิดการขายอย่างไร การทำธุรกิจเครือข่ายก็เหมือนกันค่ะ มันก็ต้องมีคนที่ปฏิเสธ คนที่ยอมรับ แล้วคนที่ดูก่อน มีคนทุกประเภท เราต้องศึกษาเรียนรู้ว่าเราจะทำอย่างไร ให้เขามาร่วมธุรกิจกับเรา กิจอะไรก็ตาม มันก็มีทั้งล้มเหลว แล้วก็ประสบความสำเร็จทั้งนั้นนะคะ ลองเปิดใจแล้วก็ศึกษาเรียนรู้การทำธุรกิจเครือข่ายดูนะครับ มันอาจจะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีเวลาเหลือไปใช้ในการทำสิ่งที่เรารักก็ได้ค่ะ
บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด โรงงานผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นเลิศในทุกๆด้าน ด้วยงบลงทุนสูงถึง แปดร้อย ล้านบาท บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด คือที่สุดของคุณภาพและความมั่นใจ ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบระดับพรีเมียมจากทุกมุมโลก เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดมาแล้วถึงกว่า สองพัน รายการ ที่สุดของการค้นคว้าวิจัยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ระดับมาตรฐานสากล ภายใต้การควบคุมของคณะแพทย์ เภสัชกร นักวิทยาศาสตร์ และบุคลากรมืออาชีพกว่า หนึ่งพัน คน ที่สุดของศักยภาพการผลิตอันทรงประสิทธิภาพ รองรับการผลิตได้สูงสุดถึง หก ล้านชิ้นต่อเดือน รองรับกำลังการผลิตภายใต้ยอดขายได้ถึง สองหมื่น ล้านบาทต่อปี และส่งผ่านผลิตภัณฑ์คุณภาพถึงมือผู้บริโภคไปแล้วกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านชิ้นตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ที่สุดของ